นี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิธีสาธิตการใช้งานเว็บไซต์ตัว p k p e s t free dot com นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเข้าที่ ตัว ระบบหลังบ้านนะครับ หรือว่าส่วนของแอดมินนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าไป แก้ไขข้อมูลภายในเว็บไซต์ของเราได้นะครับนะครับ ก็ให้เรามาที่เว็บไซต์นะครับ https pkpestfree dot com นะครับ แล้วต่อให้เติมให้เราเติมท้ายนะครับ slash wp admin เพิ่มนะครับ แล้วก็ enter นะครับ หลังจากนั้นจะ redirect มาที่หน้านี้ครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ Usernam และ Password ครับ เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังบ้านนะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลนะครับ โดยเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรา มาที่หน้านี้ก่อนเนี่ยครับ หน้านี้จะเรียกว่าหน้าหน้าบ้านนะครับ ก็คือลูกค้าที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรา พี เค Pest Free เนี่ย ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้ แต่เขาจะไม่เห็นแถบสีดำๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแอดมิน เขาไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกอินเป็นแอดมินนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลภายในเว็บไซต์เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยกันประมาณ สาม ส่วนด้วยกันก็คือเป็น header content นะครับ แล้วก็ footer ตรงนี้นะครับ header เนี่ยจะแก้ไขได้แค่ส่วนในโลโก้นี้นะครับ แล้วก็ ตรง social icon นะครับ ให้เรามาที่เมนูนี้ครับ Flatsome นะครับ แล้วให้มาที่ header ครับ หลังจากนั้นให้จิ้มสักอันนึงก่อนนะครับ แล้วก็พอมัน redirect มาถึงตรงนี้หน้านี้นะครับ แล้วถ้าเราลากเมาส์ไปวางตรงไหนแล้วมันขึ้นกรอบสีฟ้าเนี่ย ก็แปลว่าเราแก้ไขได้ครับ ตรงนี้โลโก้นะครับ ก็จิ้มหนึ่งครั้งนะครับ หรือ ที่เมื่อกี้ที่เรากด header มาเนี่ยก็ขึ้นตรงซ้ายมือนี้แหละครับ เป็น แถบตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยครับ อันนี้คือชื่อเว็บไซต์ของเรา พี เค Pest Free นะครับ ส่วน tagline เนี่ย อันนี้มันจะขึ้นเวลาเรา search ใน Google นะครับ ส่วนตรงนี้ เราก็แก้ไขโลโก้ได้เลยครับ light ไอ้โลโก้ image กับ light version นะครับ แล้วก็กด select image นะครับ แล้วก็เลือกจากใน media library เนี่ยก็คือ รูปภาพคลังเซิร์ฟเวอร์ รูปภาพของคลังเว็บไซต์เรานะครับ ส่วนอัปโหลดไฟล์เนี่ยก็คือจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอเราอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ย เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมาอยู่ที่ Media Library ครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการรูปไหนเราก็แค่ติ๊กครับ แล้วกด select นะครับ พอกด select เสร็จมันจะขึ้น preview ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นขึ้นให้เราดูว่าอันนี้คือรูปที่เราเลือกนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น light light logo ไอ้ light version นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเวอร์ชันนี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง refresh หน้านี้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าอันนี้โลโก้มันก็คือ light version เมื่อกี้ครับ จะเห็นว่า background เป็นสีดำเนาะ background เป็นสีดำ เพราะฉะนั้นจะขึ้นโลโก้นี้นะครับ แต่ถ้าใน state ปกติเนี่ยก็จะขึ้นโลโก้นี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าโลโก้ในจุดอื่นๆนะครับ ภายในเว็บไซต์เนี่ยจะแก้ไขตามนะครับ อันนี้มันจะคือในส่วนของตรงนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ favicon นะครับ หรือว่า site icon เนี่ยก็คือไอ้โลโก้ซ้ายมือตรงนี้แหละครับ ของตรงแท็บนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เรามาจิ้มที่ header social นะครับ แล้วก็แปะนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ ผิด ไปก๊อปตรงนี้มาเลยครับ มาแปะได้เลย phone เอาแค่เบอร์ก็พอนะครับ ส่วนอีเมลก็เป็นอีเมลนี้นะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้ง ก๊อปมาแปะได้เลยตรงอีเมลนะครับ แล้วกด publish publish เนี่ยก็คือเป็นการเผยแพร่สู่สาธารณะละทีเนี้ยเวลาลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์เราครับ เขากดตรงเนี้ย กดตรง social icon นะครับ มันก็จะเด้งไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ กดอันนี้ก็จะขึ้นเหมือนยืนยันว่าให้เราโทรนะครับ โอเค ทีนี้จบใน header นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอมา footer ก่อน footer นะครับ ให้เรามาจิ้มที่นะครับ ลากมาที่สักหน้าหนึ่งภายในเว็บไซต์นะครับ ตรงเมนูเนี้ยสักสักสักหน้าหนึ่ง แล้วก็ให้เราจิ้มที่นะครับ ยู เอ็กซ์ Builder นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราลากเมาส์ไปที่จุดที่เราต้องการแก้ไขครับ ตรง header นะครับ เราสามารถแก้ไขได้เหมือนตรง header ที่ผมอธิบายเมื่อกี้เลยนะครับ สมมติตรงนี้กดแล้วจะให้เด้งไปที่ไหน เราก็ให้จิ้มตรงนี้ครับ double click สองครั้งนะครับ เอ้ย double click เอ่อ double click หนึ่งครั้ง แล้วก็ลากคุมตรงนี้ครับ หรือจะกดที่ดินสอนี้ก็ได้นะเมื่อกี้เอาใหม่ ดินสอก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นเราจะแก้ ยู อาร์ แอล ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะให้ลูกค้ากดแล้วเด้งไปที่ลิงก์ไหนเนี่ย แล้วก็เอาลิงก์มาแปะตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องสนใจว่าคืออะไรนะครับ ปล่อยไปนะครับ เรามาแก้แค่ตรงนี้พอครับ live chat นะครับ ก็กดโอเค แล้วกด apply แล้วกดอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ จะเป็นการแก้ไขเสร็จสิ้นนะครับ ที่เหลือแก้ไขเหมือนกันหมด ก็แก้ไขแทนที่แทนนะครับ ส่วนโลโก้ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องแก้ไขนะครับ โลโก้ตรงนี้มาจากไหนนะครับ อันนี้ผมก็ตอบว่าผมพูดตรงแล้วว่าผมจำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าต้องการแก้ไขจริงๆก็ให้มาที่ตรงนี้ครับ add font awesome นะครับ แล้วก็จิ้ม สมมุติว่าเราต้องการไอคอนอะไรเนี่ย เราก็จิ้มด้านล่างได้เลย แต่ถ้าเราโลโก้ที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ขึ้นด้านล่าง สมมติผมต้องการเป็นอ่า rocket จรวดนะครับ พิมพ์ปุ๊บ มันก็จะเด้งไอคอนที่เป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับ rocket มา เรากดปุ๊บ มันก็จะได้เป็นอันนี้มาเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือโค้ดด้านล่างตรงนี้ก็จะขึ้น อ่า คือมัน มัน เราไม่ต้องจำอะครับ เราแค่กดไอ้ add font awesome ตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นโค้ดมาให้เราเป็น shortcode นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่แค่เลือกดูไอคอนหรือรูปภาพที่เราสนใจมาแปะแทนที่นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นข้อความเนี่ยให้เราทำการ double click นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็แก้ไขนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มันจะเป็นลิงก์แล้วกดทีนี้แล้วกดแก้ไขได้นะครับ เหมือนกันกับตรงที่เมื่อกี้ผมสอนตรงนี้นะครับ ที่เหลือตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขครับ ปล่อยไป แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น follow icon ก็คือเหมือน social icon เมื่อกี้นะครับ แล้วก็แปะไอตัวแพลตฟอร์ม ข้อมูลข้อมูลลิงก์แพลตฟอร์มตามที่เขา provide มานะครับ ว่าเขามีแพลตฟอร์มอะไรให้เราบ้าง พอเราแปะลิงก์ไปปุ๊บ มันก็จะเด้งไอคอนอันนั้นมานะครับ ประมาณนี้ แก้ไขเสร็จอย่าลืมกด apply และกดอัปเดตนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ มันจะเขียนว่า ดับเบิลยู พี จี เอ็ม แซด เอ นะครับ อันนี้คือมันเป็น map ผมฝังไว้ให้นะครับ ไม่ต้องแก้ไขอะไร เป็น map ของอสาขาชลบุรีนะครับ นะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็จะ Street View ไปดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะซูม หรือว่าจะขยายเต็มหน้าจอก็ได้นะครับ ขยายเต็มหน้าจอนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะกดดูเป็นแผนที่หรือดาวเทียมก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ก็เสริมให้นะครับ เป็นโลอ่าเป็นเป็น map ของอ่าตัว พี เค Pest Free นะครับ ทีนี้ในส่วนของคอนเทนต์นะครับ ให้เรามาที่นี่ครับ สักหน้าหนึ่งที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ตรงนี้ทุกทุกเมนูเนี่ยสามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกันเลย สมมติผมต้องการแก้ไขคอนเทนต์ในหน้า Home นะครับ ให้เรามาที่เมนูนี้ครับ แก้ไขหน้าหลักแล้วก็ลากเมาส์มาวางก่อนเฉยๆนะครับ แล้วคลิกที่ Edit with ยู เอ็กซ์ Builder นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะ redirect ไปที่หน้าที่เราแก้ไขได้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นแถบตรงนี้มา แปลว่าเราแก้ไขได้แล้ว ทีนี้รูปภาพหรือวิดีโอนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งแล้วกด select media นะครับ หรือ change image ได้เลยนะครับ อย่างอันนี้เป็นรูปภาพนะครับ ให้เรากด change media แล้วก็เลือกรูปภาพแทนที่ หรือว่าอัปโหลดจากเครื่องเราก็ได้นะครับ ตรง width ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้นะครับ พยายามเอาแทนที่นะครับ เพราะว่าอันนี้คือดีไซน์มาให้แล้วว่าขนาดหน้าจอประมาณนี้จะแสดงขนาดโลโก้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ก็เซตมาให้แล้ว ส่วนข้อความก็ให้ทำการดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ไขทันทีได้เลยครับ ส่วนปุ่มนะครับก็คือให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วแก้ไขข้อมูลเทคตรงนี้ก็คือที่มันแสดงตรงนี้ครับ เกี่ยวกับเรา ก็คือเกี่ยวกับเราตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขทันทีได้นะครับ แล้วกดปุ่มกดปุ่มคลิก หรือคลิกปุ่มเนี้ยครับ เกี่ยวกับเราแล้วจะให้เด้งไปที่หน้าไหนก็อันนี้ครับ แปะลิงก์ตรงนี้นะครับ link slash about นะครับ ก็คือมาหน้าเกี่ยวกับเรานะครับ โอเค ทีนี้ส่วนวิดีโอนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนมาตรงส่วนเนี่ยครับ section วิดีโอนะครับ แล้วก็แปะลิงก์ YouTube ก็ได้นะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำ YouTube เท่าไหร่ แนะนำให้เป็นอัปโหลดไฟล์ขึ้นคลังคลังเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็คือให้มาที่ dashboard หรือแผงควบคุมครับ หลังจากนั้นให้มาที่ Media Library นะครับ เราให้เรา add media file นะครับ เราก็ให้อัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อัปโหลดไปเลยไฟล์วิดีโอนะครับ อัปโหลดไปเลย แต่ว่าพยายามอย่าให้ไฟล์เนี่ยมันเกินสัก ห้าสิบ เมกเนี่ยก็ไม่ควรละ มันมันก็เริ่มใหญ่ละนะครับ สักจริงๆเต็มที่ผมแนะนำประมาณ ยี่สิบถึงสิบ เมกพอแล้ว แค่นั้นถือว่าเยอะแล้ว มันจะได้เวลาลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยจะได้โหลดไม่ช้านะครับ ไม่นั้นเหมือนเวลาเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบหน้าจอดำๆแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงตรงส่วนของวิดีโอนะ เพราะว่ามันโหลดวิดีโอไม่ขึ้น เพราะมันช้า หรืออินเทอร์เน็ตมันช้า แต่ว่าบ้านผมเนี่ยเน็ตไว แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มช้าละ แต่ก่อน อ่ะเอาเป็นว่าสมมติเราได้อ่าอัปโหลดไฟล์ อ่าขึ้น Media Library เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะได้ลิงก์มานะ แป๊บนึงตอนนี้เน็ต สมมติผมอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอลอง refresh รอบหนึ่ง อันนี้คือเน็ตบ้านผมมันไว ตรงนี้มันก็เลยขึ้นวิดีโอไว แต่ถ้าเน็ตช้าเนี่ยก็คือมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอดำๆแป๊บหนึ่ง พอมาโหลดเสร็จเนี่ยมันก็ถึงจะขึ้นวิดีโอมานะครับ ประมาณนี้ คือถ้าไฟล์มันใหญ่นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าอัปโหลดไฟล์ อ่า Media Library ที่มันเป็นแบบว่าเป็นไฟล์วิดีโอแล้ว มันจะได้เป็นลิงก์จริงๆอ่ะอัปโหลดทุกอย่างครับไฟล์ทุกอย่างภายในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจะได้ลิงก์หมดเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมหาไม่เจอ สมมุติว่า อ่าอันนี้ผมผมอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปนะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ copy ยู อาร์ แอล แล้วเราก็มาแปะตรงนี้เลยครับ แปะได้แค่อันเดียวนะ คืออย่าแปะซ้ำสามสามอันกันนะ มันมันจะตีกันนะครับ เนี่ยแล้วก็แปะ Ctrl V หรือ เอ่อหรือว่า Command V นะครับ ถ้าใช้ใน Mac นะครับ หลังจากนั้นพออัปโหลดเสร็จกด apply กด apply นะครับหนึ่งครั้งแล้วกดอัปเดตนะครับ มันก็จะทำการแก้ไขข้อมูลภายในเว็บไซต์ให้เรานะครับ เรียบร้อย ที่เหลือแก้ไขเหมือนกันหมดเลยครับ ปุ่มรูปภาพข้อความอันนี้ก็จิ้มหนึ่งครั้งก็จะแก้ไขไอคอนได้นะครับ ไอคอนข้างหน้านะ ดับเบิลคลิกแก้ไขข้อความ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกับตรงนี้เลย เป็นไอคอนบล็อก อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ กด Change Media อันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้า Portfolio เราแค่อัปเดตหลังบ้าน แล้วมันจะมาขึ้นตรงนี้ให้อัตโนมัตินะครับ เรียงจาก ใหม่ไปเก่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปเพิ่มโพสต์ครับ โพสต์เดี๋ยวพาไปสอนนะครับ โอเค จบในส่วนของคอนเทนต์ หน้าเกี่ยวกับเรานะครับ ก็เหมือนกันเลย ตรงนี้ก็ รูปภาพข้อความนะครับ วิดีโอเหมือนกันเลย แก้ไขเหมือนหน้า home เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรครับ อันนี้จะ feed มาให้อัตโนมัติ ก็คือเราแค่ไปเพิ่มในส่วนของ portfolio หลังบ้านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในลำดับถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมขอไล่แต่ละหน้าก่อน อันนี้ไม่ต้องแก้ไขครับ ก็คือนัดหมายเสร็จเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีอีเมลเด้งไปที่ตัว พี เค pkpestfree นะครับ at gmail dot com หรืออันนี้ถ้าอนาคตไม่เปลี่ยนเนี่ย ก็แจ้งผมมานะครับ หลังส่งมอบงาน ถ้าสมมติอยากจะให้ส่งฟอร์มนี้ปุ๊บ ไอฟอร์มนัดหมายเนี่ย เราให้เด้งไปอีเมลไหนก็แจ้งผมเลยผมแก้ไขให้นะครับ ตอนนี้จะไม่ได้สอนแก้ไขฮะ เนื่องจากมันอาจจะลึกไปนิดนึงนะครับ อันนี้บทความนะครับ เดี๋ยวสอนต่อจาก portfolio นะครับ ติดต่อเรานะครับ แก้ไขข้อมูลรูปภาพเหมือนเดิม อันนี้รูปภาพ อันนี้ข้อความนะครับ อันนี้รูปภาพ อันนี้ข้อ อันนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพก็คลิกหนึ่งครั้ง Change Media นะครับ ข้อความก็ดับเบิลคลิกแก้ไขนะครับ ปุ่มก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไข ลิงก์แทนที่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปสอนต่อในส่วนของ Portfolio ซึ่ง Portfolio เนี่ยจะขึ้นแสดงในหน้าเกี่ยวกับเราและหน้าหลักนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ Dashboard ครับ หรือหน้า Admin เนี่ย อ้าวมาที่หน้านี้ เอ้ย โทษครับ แผงควบคุมนะครับ หรือ dashboard หลังจากนั้นให้เรามาที่ portfolio ครับ จะเห็นว่าในเว็บไซต์เนี่ยมันมีการเพิ่มมาให้ค่อนข้างเยอะแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าอันนะครับ ในหน้าเกี่ยวกับเราเนี่ย มันจะมี portfolio เยอะมากนะครับ ก็ให้เราเข้าไปดูที่ portfolio ของเราครับ แล้วก็สมมติผมดูอของ Aqua Condominium นะครับ เลื่อนไปหาก็ได้ หรือจะ search นี้ก็ได้นะ Aqua A C Q ใช่ไหมผมจะไม่ผิดกด search portfolio จากนั้นให้เรามาที่ edit ครับ ไม่ต้องสนใจโค้ดครับ ก๊อปไปเลยครับ Ctrl A Ctrl C และ add new ครับ เราก็มาเพิ่มสมมุติว่าเราอ่าเป็นอ่า wisdom นะครับ condo นะครับ แล้วเราก็แปะ ไม่ไม่สนใจครับว่าโค้ดคืออะไร แปะไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเพิ่ม feature image ครับ เลือกจาก Media Library ก็คือจากเซิร์ฟเวอร์ของเรา หรือว่าอัปโหลดจากเครื่องของเราก็ได้ครับ อัปโหลดไฟล์อ่าสมมติผมอยากได้เป็นอันนี้ อันไหนดีอันไหนดี เดี๋ยวผมขอเป็นอันนี้แล้วกัน ไม่รู้คืออะไรอ่ะลองอัปโหลด อ่ะ รูปอันนี้นะครับ ผมกดปุ๊บ ผมกด set feature image นะครับ มันจะได้รูปหน้าปก รูปหน้าปกที่มันจะแสดงตอนนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ publish นะครับ แล้วลอง refresh นะครับ มันจะเรียงจากเก่าไปใหม่นะอันนี้ ใหม่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ก็จะได้ wisdom condo ละ หลังจากนั้นให้คลิกมาหน้านี้ครับ แล้วให้เรามาที่ลากมาวางที่ edit portfolio นะครับ แล้วคลิกที่ edit video builder นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแก้ไข address ตรงนี้นะครับ หรือจะแก้ไขข้อความอะไรก็ได้นะครับ แทนที่ตรงนี้ หลังจากนั้นคลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งแล้วกด change media เพื่อเลือกรูปนะครับ จะได้เหมือนกับหน้าปกนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรครับ อันนี้มันจะลิงก์มาให้จากหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็จะได้เป็นอ่าอย่าลืม apply update นะครับ ไม่นั้นก็จะไม่อัปเดตให้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่หน้าหน้าเกี่ยวกับเรานะครับ แล้วลองเช็คดูว่างานของเราขึ้นไหม Wisdom Condo เช็คดูครับหน้าข้างในแก้ไหมโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ Portfolio สมมติว่าถ้าเราจะไม่เอานะครับ เราก็ให้มาที่หน้า Portfolio นะครับ แล้วก็หาคำว่า Wisdom Condo นะครับ แล้วกด trash หลังจากนั้นเนี่ย trash เนี่ยตอนนี้มันจะอยู่ในถังขยะครับ เหมือน recycle bin หรือใน recycle bin ในคอมพิวเตอร์ของเราครับ มันก็จะอยู่ในถังพักนะครับ ถ้าเราไม่เอาจริงๆ เราก็กด delete permanent ครับ ก็จะเป็นการลบทิ้งอย่างถาวรนะครับ จะไม่สามารถกู้กลับมาได้ แต่ถ้าเราแค่กด trash รอบแรกเนี่ย มันจะมาอยู่ใน trash ของเราครับ หรือถังขยะ recycle bin นี่แหละ แต่ถ้าเรากด delete permanent อีกรอบก็คือเป็นอันเรียบร้อยครับ delete อย่างถาวรนะครับ <coughs> ทีนี้ในส่วนของอ่า หน้านี้อธิบายเรียบร้อยแล้ว Portfolio อันนี้จะเรียงจากเก่าไปใหม่นะ ผมขออธิบายนิดนึงเมื่อกี้ผมพูดว่าใหม่ไปเก่า ก็ขอแก้ไขนะครับ หรือถ้าอนาคตจะให้แก้ไขเป็นจากใหม่ไปเก่าก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ก็อยู่ที่เราจะดีไซน์ครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปสอนก็ได้นะครับ มาที่ edit with U X Builder ก่อนเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ตรงนี้ครับ Portfolio นะครับ แล้วก็เปลี่ยน order by date ครับ จาก A S C ให้มันเป็น descending นะครับ D E S C นะครับ หลังจากนั้นกด apply นะครับ แล้วกด update นะครับ มันก็จะเป็นการเรียงจากใหม่ไปเก่านะครับ ของปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น A S C นะครับ หรือ ascending เนี่ย มันก็คือจากเก่าไปใหม่ หรือจากน้อยไปมากนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของถัดมาส่วนซ้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของ portfolio นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ในส่วนของบล็อกนะครับ บล็อกในที่นี้ให้เรามาที่ post ครับ หลังจากนั้นให้มาที่ all post ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องสนใจว่าโค้ดคืออะไรครับ copy หรือหรือเอาอีกอย่างหนึ่งง่าย ๆ ก็คือเราไปดูก่อนสักบทความครับ มันจะมีหลาย template ที่ผมใช้เนาะในเนี้ยอ่ะอย่างงูก็ได้ไล่วิธีการไล่งูอ่ะสมมติเราชอบแบบนี้หรือยังไงมันน้อยไปไม่เอา ขอไปเก่าๆแล้วกัน ที่ผมทำไว้อ่ะขอดูอ่ะไม่เอานี้ ขอเป็นนกพิราบอ่ะสงสัย template เดียวกันหมดเลยอ่ะถ้างั้นมาตรงนี้ครับ แก้ไขเรื่อง ไม่สนใจครับ กด copy ให้หมดเลยตรงนี้ ข้างล่างนะ กดโค้ดก่อนนะครับ แล้วกด copy ทั้งหมดเลย ทีนี้ให้มาตรงนี้ครับ add new นะครับ ให้อยู่ในหน้าโพสต์นะ แล้วกด add new หลังจากนั้น test blog ครับ แปะครับ ไม่สนใจว่าคืออะไร หลังจากนั้นเลือก category ครับว่ามันคือข่าวบทความหรือบริการของเรา บริการของเราเนี่ยมันคือมันคือหน้านี้ครับ แต่หน้านี้คือมีความซับซ้อนนิดนึงนะ ผมจะไม่ได้สอนลงลึกนะ ทีนี้ถ้าจะเพิ่มให้ทักมาเป็นเคส by case อาจจะคิดอ่าเป็นแค่ค่าเสียเวลา ถ้าสมมติว่าต้องการเพิ่มหรือแก้ไขนะครับ ในส่วนตรงนี้จะไม่ได้อธิบายเพิ่มนะ มันมันมันจะซับซ้อนกว่าการที่มาแก้ไขข้อมูลเบื้องต้นเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติต้องการเพิ่มบทความนะครับ หรือข่าวเนี่ยเพิ่มได้ครับ ติ๊กได้เลยนะ ตรงนี้ติ๊กสองอันก็ได้ ติ๊กอันเดียวก็ได้ ทีนี้ test บทความ ตั้งชื่อไปเลยครับ test blog หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้น auto ขึ้น path มาให้นะครับ หลังจากนั้นอย่าลืม feature image นะครับ หรือหน้าปกนะ หน้าปกก็คืออัพไปนะครับ หลังจากนั้นกดแอปเอ่อ publish นะครับ มันก็จะมาขึ้นในส่วนของหน้าบทความนะครับ หรือข่าวสารบทความก็จะขึ้นอันบนสุดนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ ก็ให้มาที่ builder ครับ แล้วก็แก้ไขทันที่ข้อความครับ double click นะครับ ถ้าสมมติจะแก้ไขหรือเพิ่มรูปภาพนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ จิ้มตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วเราจะเพิ่ม element อะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เขา provide มาให้ อย่างสมมติผมต้องการ image นะครับ ก็จิ้มนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้เป็น original ก็ได้ จะได้ชัดๆนะครับ หลังจากนั้นเลือกรูปภาพแล้วกด use this image นะครับ ก็จะได้รูปภาพตรงนี้มาแล้ว แต่ถ้าสมมติเราไม่ต้องการรูปภาพครับ ไม่อยากได้รูปภาพ เราอยากได้เป็นแกลเลอรี่ อยากได้รูปเยอะๆ คลิกหนึ่งครั้งตรงนี้ครับ แล้วก็จิ้มไปที่แกลเลอรี่นะครับ เขียนว่า gallery นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเซตว่าถ้าสมมติว่ามันเป็น desktop ให้แสดง สาม คอลัมน์หรือ สอง คอลัมน์ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเป็นแท็บเล็ตให้แสดง สอง คอลัมน์ ถ้าเป็น mobile แสดง หนึ่ง คอลัมน์นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ edit gallery นะครับ แล้วก็ select file นะครับ เลือกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่าจะ add to gallery จาก media library ของเราก็ได้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันไม่สวยครับ ไม่เป็นไรครับ เราปรับได้ให้รูปมันเท่ากันนะครับ ก็เป็นปรับตรงนี้มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วปรับอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ratio หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่เอาก็กดที่ฟันเฟืองกด delete นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กดอัปเดตด้วยนะ ถ้าเราแก้ไขเสร็จแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการลบบทความเช่นเดียวกันกับ portfolio ครับ ให้เรามาที่สมมติเราต้องการลบ portfolio ก็ให้ไปหน้า portfolio ถ้าเราต้องการลบบล็อกหรือโพสต์ก็ให้เรามาที่หน้า all post นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกบทความที่เราต้องการลบนะครับ แล้วกด trash ทีนี้บทความที่มันเป็น test blog ก็จะหายไปจากข่าวและข่าวสารและบทความนะครับ ประมาณนี้ โอเค เบื้องต้นประมาณนี้ครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเขาติดต่อไปผ่านฟอร์มไอฟอร์มฟอร์มฟอร์มนัดหมาย นัดหมายเข้าไปนัดหมายเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับ กับฟอร์มติดต่อเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยผมจะเซตให้เด้งไปที่อีเมลนี้นะครับ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงหรือยังไงนะ ก็ทักมาหลังไมค์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อธิบายเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือให้เรามาที่แผงควบคุมเนาะแล้วก็มาที่ Chatty ครับ Dashboard คลิก Edit ครับ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กหรือจิ้มที่แพลตฟอร์มที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นก็เลือกมา เลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็สมมติเขาต้องการอีเมลนะครับ แล้วก็แปะอีเมลไป ถ้าเราไม่เอาเราก็ delete ทิ้งนะครับ แก้ไขเสร็จอย่าลืมกด save widget ด้วยนะครับ จะได้แก้ไขในส่วนของหน้าบ้าน การแสดงผลจะได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ ถ้ามีแพลตฟอร์มหรือข้อมูลอะไรมันก็จะ คือถ้าสมมติเขาจิ้มไปตรงนี้ มันก็จะเด้งไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่อยากจะเน้นย้ำย้ำเตือนนะครับ ก็พยายามเข้ามาในเว็บไซต์บ่อยๆนะครับ แล้วก็อัปเดตปลั๊กอินนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบื้องต้นทำให้เป็น enable auto update ไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้ามันมีปลั๊กอินอะไรเอ้ยถ้ามันมีเวอร์ชันอัปเดตใหม่เนี่ยมันก็จะอัปเดตให้เป็น auto ปัจจุบันอยู่เสมอนะครับ พยายามอย่าให้ปลั๊กอินหรือว่าธีมของเรานะครับ ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมัน obsolete หรือว่ามันเก่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่องโหว่เหมือนเวลาเราใช้ Windows หรือใช้ iOS เงี้ย ยิ่งเก่ามันก็ยิ่งไม่ค่อยดีนะครับ มันก็อาจจะมีช่องโหว่ คือเว็บไซต์เนี่ยครับมันเป็น template template ที่มัน คือไม่ได้ไม่ template เนี่ยมันไม่ได้ฟรี แต่ว่า WordPress อ่ะมันเป็น Open Source คือเราใช้งานได้ฟรี คนอื่นเขาก็ใช้งานได้พอเขาใช้งานได้ เขาก็เอามาศึกษาช่องโหว่แล้วเล่นงานเราโจมตีเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อัปเดตให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับ ส่วนปลั๊กอินเนี่ยสบายใจไปได้เปาะหนึ่งก็คือมันจะอัปเดตให้อัตโนมัติ ส่วนตรงธีมเนี่ย อันนี้คือเราต้องเข้ามาอัปเดตอยู่อย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นเช่นทุกหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนเงี้ย ถ้า อธิบายตรงนี้อาจจะยาวนะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการอัปเดตอ่ะ ก็อาจจะทักมาหาผม อาจจะเป็นอย่างอย่างอย่าง อย่างแย่ก็คือ สาม เดือน หก เดือนทีก็ได้ครับ ทักมาหาผมแล้วก็ให้ผมอัปเดต ผมก็อาจจะคิดแค่ค่าเสียเวลา สองร้อยสามร้อย แค่นั้นนะครับต่อครั้ง แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าสะดวกอัปอัปเดตธีมเองอ่ะก็ให้มาที่เว็บไซต์นะครับ plugin theme dot net นะครับ แล้วก็ให้เราสร้าง user อะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็พอเรา เดี๋ยวผมเข้า account ให้ดู พอเราสมัคร user นะครับ เรียบร้อยเสร็จเราก็ไปซื้อธีมนะครับธีมธีมที่ชื่อว่า Flatsome นะครับ F L A T S O M นะครับธีมชื่อนี้เลยครับ ซื้ออันนี้มาเสร็จนะครับ เราก็มากดดาวน์โหลดตัวนี้ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เรามาที่หลังอ่ามาที่ไอไอดาวน์โหลดของเครื่องเราครับ แล้วก็ให้เรา search Flatsome หรือถ้าไม่ หรือจริงๆอ่ะมันควรจะขึ้นอยู่บนสุดครับ เพราะว่าเราเพิ่งเราดาวน์โหลดเสร็จล่าสุดเนาะ พอเรากด search ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะบนสุด ทีนี้พอเราได้ไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ zip มาเราก็แตกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จิ้มเข้ามาครับ ให้มาที่โฟลเดอร์ theme file ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาไฟล์เนี่ยไอ้ flatsome zip เนี่ยครับอัปโหลดขึ้นมาที่เว็บไซต์ของเราตรงนี้นะครับ Appearance Theme นะครับ แล้วก็มาที่ Upload Theme นะครับ Add Theme นะ แล้วก็ Upload Theme นะครับ แล้วก็ Choose Theme หลังจากนั้นก็ให้เลือก Flatsome ตามที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้า Mac มัน โอเค ทีนี้พอเดี๋ยวแป๊บนึงผมโชว์ option เอาเป็น all file นะครับ แล้วก็ enter มาอีกรอบ โอเค ทีนี้ได้เวอร์ชันล่าสุดแล้วผมเข้ามานะครับ แล้วมาที่ theme file นะครับ แล้วก็อัพอัปโหลดเนี่ยครับ Flatsome zip นะครับ กด open แล้วกด install now ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือเว็บไซต์เนี่ยมันจะให้เรา compare เลือกว่าเอาเวอร์ชันไหนครับ เวอร์ชันที่อัปโหลดไปล่าสุด หรือว่าเวอร์ชันที่อัปโหลดขึ้นไปแล้วอยู่บนเว็บไซต์ที่เป็นปัจจุบันนะครับ install เนี่ยก็คือ install ไปแล้ว หรือว่าที่เราเพิ่งอัปโหลดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เลือก ถ้าสมมติเราจะให้ไอเวอร์ชันที่มันอัปโหลดไปเมื่อกี้มันแทนที่ install ที่มันค้างไว้นานแล้วครับ ก็ให้เรากด replace นะครับ แต่ถ้าเราจะไม่ให้มัน install เวอร์ชันล่าสุดแล้วกด cancel หรือ go back แค่นั้นเองทำอย่างน้อยทุกๆเดือนหรือ สาม เดือนนะครับ ก็จะเป็นผลดีกับเว็บไซต์เรานะครับ ป้องกันช่องโหว่ในเว็บไซต์เรา คือมันเหมือนมันเหมือนเรามีมีร้านค้าครับเว็บไซต์อ่ะ คือถ้าเราไม่อัปเดตอ่ะมันก็คือเหมือนเราปล่อยร้านร้างอะครับนะ เพราะฉะนั้นก็คือควรมาอัปเดต เว็บไซต์อัปเดตคอนเทนต์นิดหน่อย อาจจะไม่ได้จำเป็นมากคอนเทนต์ตรงนี้ แต่ว่าข่าวสารและบทความเนี่ยมันช่วยเว็บไซต์เราได้มากครับ คือเรายิ่งโพสต์บ่อยๆนะครับ มันก็เหมือนเวลาเราเล่นเฟซอะครับ เฟซเรามันก็เหมือนเฟซเวลาเวลาเล่นเฟซอะก็คือโพสต์เรื่อยๆใช่ไหมครับ พอเวลาเราเข้าไปดูโปรไฟล์คนอื่นเนี่ย อ๋อ ก็แสดงว่าแบบคนนี้มันมันเล่นเฟซอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ได้ล้าง มันก็เช่นเดียวกันกับเวลาเราเล่น เอ่อ เหมือนเวลาเราพัฒนาเว็บไซต์ครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าเราแบบเว็บไซต์เรามันมีการอัปเดตอยู่เรื่อย เว็บไซต์เรามันไม่ตายนะครับ พอไอ้ robot ของ Google เนี่ยมันมา มันมา search ข้อมูลในเว็บไซต์เราเนี่ย มันก็จะทำให้เว็บไซต์เรามีคะแนนที่สูงนะครับ แล้วพอเวลามีคะแนนสูงนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่อันดับบนๆพอเวลาคนคลิกเว็บไซต์เรา มันก็ยิ่งเพิ่มคะแนนให้เว็บไซต์เราอีก มันก็ยิ่งอยู่อันดับต้นๆไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ อันนี้เป็น trick ที่แนะนำนะครับ ก็มาอัปเดตบ่อยๆครับ ถ้าถ้ามีเวลานะครับ ก็เบื้องต้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปสาธิตการใช้งานของ PK Pest Free นะครับ ก็ ถ้าติดปัญหาอะไรยังไงนะครับ ก็ให้ทักมาสอบถามได้ครับ ก็ยินดีช่วยเหลือครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ